ท่ามกลางหมูลิงทั้งหลายข้าเป็นผู้ชายที่มีผมโดดเด่นที่สุด หลังกระโดดข้ามเยอะมากเราสามารถกระโดดข้ามรั้วได้เลย แล้วก็เป็นคนตัวสูง สีผมโดดเด่นที่สุดเหรอ สีผม โดดเด่น ที่สุดงั้นเหรอ
หนีทำไมน่ะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ทำไมดีวะ
ไอ้รุ่นพี่มึงจะหนีไปไหนวะ
รุ่นพี่
ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้ได้
รุ่นพี่กระโดดข้ามรั้วให้ดูหน่อยสิ
ไปไหนวะนะ
รุ่นพี่ไปไหนอ่ะ
มันชัดแล้ว
มันชัดอยู่แล้วไหมอ่ะ
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
รุ่นพี่กระโดดข้ามรั้วโชว์หน่อย
ทำไมอ่ะ
ไม่อะไรอ่ะ อ๋อ